เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ตรวจดูกล้องวงจรปิดที่ได้รับความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ที่บริเวณสี่แยกโรบินสันแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติจินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายหน้าที่ให้ว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองวิชาการและแผนงานลงพื้นที่ ตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดหรือกล้อง ซี ซี ที วี ของทางเทศบาลนครแม่สอด ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกรถชนบริเวณสี่แยกดังกล่าว จากการตรวจสอบพบว่ามีกล้องวงจรปิดหรือกล้อง ซี ซี ที วี ถูกรถยนต์ชนเสียหายทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ประเมินราคาแล้วประมาณ หนึ่งแสน บาท เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและได้เก็บกล้องวงจรปิดดังกล่าว พร้อมทั้งอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ กลับมายังสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด เพื่อทำการส่งซ่อมและประเมินราคาต่อไป